สวัสดีครับ วันนี้เจจะไปฉีดวัคซีนที่ โรงพยาบาลพระทองคำนะครับ ไปกับลุง แล้วก็ป้าแล้ว พี่นุ่นครับ
เจนุ่น เจนุ่น
แล้วก็ปู่ปู่พวนครับ
จ้า
อีกคนหนึ่ง
ไปฉีดพร้อมกันเลย เข็มแรกจ้า
เข็มแรกวันที่สองครับ วันที่สองกันยายน
ก็มีใบด้วยจ้ะ
เนี่ยต้องมีใบอันนี้ด้วยครับ
พร้อมบัตร ใช่พร้อมบัตรประชาชน ที่คุณหมอให้อสมมาแจก
ถือไปพร้อมบัตรประชาชน แมว
โอ้ย
ไอ้หมา
หมาหน่อยวิ่ง
โอ้ก็ทำศาลา
ถึงสี่แยกปากคำนะครับ สี่แยกตลาดปากคำ
นึกไม่ออกสักทีไปยก
ใกล้ถึงแล้ว
เดินไม่ได้
ขอกำลังใจหน่อย
วัคซีนเข็มแรก
ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนที่สามจ้า น้องเจ พี่ทิดหาญ พ่อโฮนแล้วก็พี่นางมารอซักประวัติอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะเตรียมตัว ไปฉีดรับวัคซีนจ้ะ คนมากมากวันนี้ เขารับแค่ เจ็ดร้อยจ้ะวันนี้เมื่อวานเก้าร้อยแม่ยวนมาฉีดแล้วเมื่อวานนี้ วันนี้พี่นางก็พากันมาเข็มแรกจ้า
นี่ก็ ฉีดไปคนละเข็มนะครับ เข็มแรกวันที่สองครับ
นัดอีกเมื่อไหร่
นัดอีกทีวันที่สามสิบกันยาใช่ไหมป่ะ
ใช่จ้ะนี่จ้ะใบนัด
นี่ นี่ใบนัดครับ
พร้อมกันเลย มาพร้อมกันอีกครั้งหนึ่ง
สามสิบกันยาเข็มที่สองครับ นี่ก็กำลังกลับบ้านครับ
เรียบร้อย
ฉีดนั่ง
โอ้โหเขาสำรวจอย่างดีนะแล้ว
ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ